ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ รีวิวแผนหลัง 5 กันนะครับผมก็ เซนเตอร์ 3 แล้วก็แบ็ก2นะครับผมสำรองก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าค่า cost มันน้อยนะครับมันมีอยู่แค่740นะครับเรามาดูแผนกันก่อนนะครับแผนก็คือเฟียรอนนะครับก็ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับเฟียรอนหรือฟิลอนนะครับคล้ายๆอ่านคล้ายๆนี้นะครับผมเป็นแผน 5-3-2 นะครับ ก็คือหลัง 5 ตรงกลาง 3 แล้วก็คู่หน้า 2 นะครับแต่ว่าแผนนี้จะเป็นแผนที่มี AMF 2 ตัวแล้วก็มีกลางรับ 1 ตัวนะครับแล้วก็เป็นกองหลัง 5 ตัวสไตล์แผนนะครับเป็น counter attack นะครับเล่นบอลยาวบุกบอลจากตรงกลางนะครับแล้วก็การยืนตำแหน่งนะครับก็ยืนตามเทคนิคนะครับก็ เล่นเกมรับเป็น out of defense นะครับก็ลงมาช่วยเกมรับแล้วก็ลงต่ำด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรเลยนะครับก็ทั้ง defensive แล้วก็ offensive นะครับจะเป็นสไตล์เดียวกันทั้งคู่เลยนะครับผมอันนี้เป็นสไตล์ offensive นะครับก็เหมือนกันเป๊ะๆนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับผม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมไม่ค่อยได้เล่นหลัง 5 นะครับเพราะผมคิดว่าเกมรุกมันขาดตัวเชื่อมบอลนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะลองมากด rank กันดูนะครับว่าหลัง 5 นะครับมันจะแน่นจริงไหมแล้วก็มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็โอเคเราไปดูกันเลยนะครับผมไปจับคู่กันดีกว่านะครับ โอเคครับผมเรามาอยู่หน้าจับคู่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ ranking ผมก็1,258 นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ โดนทำโมฆะไปนะครับปิดเปิดเน็ตจนโมฆะแล้วก็ เล่นยิงไป2ประตูนะครับโดนปรับแพ้แรง900นะครับลดไป21แต้มโอ้โห แล้วแบบว่า <laughs> นะ โอเคเรามาดูกันนะครับวันนี้จะเจอแรงเท่าไหร่นะครับ ว้าว 1,358 นะครับห่างกับเรา100นะครับโอ้โห ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเราจะได้เห็นประสิทธิภาพของแผนนี้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าเราเจอแรงเยอะนะครับแน่นอนว่าแรงเยอะเกมรุกเขาก็ต้องโหดนะครับเกมรับเขาก็ต้อง เฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับโอ้โหเจอแผนนี้ยอดฮิตครับ 4-3-1-2 นะครับเรามาดูกันนะครับว่าแผนนั้นกับแผนเราอันไหนจะแน่นกว่ากันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรารอเขากดนะครับต้องพูดเลยนะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นจริงๆนะครับแผนหลัง 5 นะครับเพราะว่าผมคิดว่า ตำแหน่งที่ทดแทนกันได้ตรงกลางมันหายไปนะครับซึ่งผมคิดว่าการที่ผมใช้หลัง 4แล้วก็มีกลางรับ2ตัว มันจะมีตัวหนึ่งที่ช่วยเกมรุกได้ดีแล้วก็เกมรับได้ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้มันทำให้ผมขาดเกมรุกไปนะครับการบุกก็จะยากมากๆนะครับยิ่งเจอ ทีมไหนเล่นหลัง3นะครับบุกยากมากจริงๆเพราะว่าตรงข้างๆไม่มีตัวช่วยนะครับแบ็คไม่ค่อยเติมนะครับแผนนี้รู้สึกว่าแบ็คจะไม่ค่อยเติมขึ้นมาเปิดหม่งนะครับโอเคครับผม เราก็สู่เกมเลยนะครับผมวันนี้เราก็เจอกับ ลิเวอร์พูลเหมือนกันแต่มาในชุดคลาสสิกบาร์ซ่านะครับเราก็ในชุดลิเวอร์พูลนะครับ เริ่มเกมบอลอยู่ที่เมสซี่ครับจ่ายมาให้โอเว่นครับแล้วคืนไปให้ที่เดยอง โยนยาวมาให้โอเว่นโอ้โหโดนตักข้ามหัวครับ โอ้ต้องบอกเลยว่าต่อให้หลังเยอะหลังแน่นแค่ไหนโดนตักข้ามหัวเป็นลูกสูตรนะครับก็ ต้องมันหลุดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันข้ามไปเลยนะครับ
And he just whacks it away.
เดี๋ยวครับตัดบอลได้ครับแล้วเฟรงกี้เดยองจะยิงเองครับแต่ว่าเมสซี่ตัดบอลได้ครับผมเอาละจังหวะนี้เมสซี่กระชากไปเองครับโอ้ลูกน่าจะจ่ายไม่ได้นะครับโอ้แล้วเขาไม่บีบด้วยนะครับ เชื่อได้เลยว่าเขาจะบีบไกลนะครับนั่นไงแล้วผมจ่ายให้กับตอเลสโอ้โหน่าจะไม่ทันนะครับ โดนคิมิตัดบอลไปได้นะครับ เดอะบอยฮะ ให้มาที่โอเว่นครับแต่ว่าบอลมันลึกนะครับโอ้โหแล้วจ่ายติดนิดนึง แต่ว่าหลังก็ค่อนข้างที่จะยืนตำแหน่งดีนะครับ3ตัวเลยนะครับ มันก็เหมือนกับแบ็คอาจจะไปช่วยเกมลุกนะครับแต่ว่าสำหรับผมรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่เอาจังหวะนี้ลูกากูลงมาได้ยิงด้วยขวาโอ้โห ทำไมไม่เข้าซ้ายครับ น่าเสียดายเลยครับติดเซฟนะ
Can't ask for much
เจอเป็น DKR ตัวล่าสุดนะครับบอกเลยว่าเหนียวมากๆนะครับ stat ก็ 9999 ทุกตัวทุกอันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้เป็นลูกสูตรแล้วกันนะครับเอาลืมไปนะครับเปลี่ยนโรนัลดินโญ่ออกไม่มีตัวปั่นนะครับโอเคเดี๋ยวใช้เป็นกุลิตแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเล่นยิงไกลเลยแล้วกันเรียกเพื่อนเข้ามารับบอลนะครับ
Played it short.
แล้วเราก็แกล้งเลี้ยงเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับเอาแล้วเขาไม่ตามว่ะเฮ้ยแล้วโอ้โหจ่ายโอ้โหลูกากูครับจ่ายเท้าขวาได้สบายเฮ้ยมากนะครับ
Owen
จังหวะนี้โอเว่นครับได้เลี้ยงคืนครับโอ้โหเรา เวลาเราตามไม่ทันครับต้องใช้กองหลังช่วยแล้วครับโอ้โหโดนยิงอะ แต่ว่ายังติดเซฟของปีเตอร์เช็ค
He was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he squeezed that.
ครับผม แต่มาให้ที่แคมเบลฮะ เวลาโอ้โหโดนเสียบครับโอ้โห อะไรครับเนี่ยใบเหลืองหรือเปล่า
Well, you might think he got off lightly. It is just
โหเสียบ เบคเคนบอลเออร์ผมนะครับเมสซี่ ใบเหลืองแล้วครับจานเอาไม่โดน <laughs> ไม่โดนสักใบนะครับโอ้โห จานเกินไปครับเสียบจังหวะเมื่อกี้นี้น่าจะโดนใบเหลืองนะไม่เกี่ยวกับบอลเลยนะครับ เจตนาเสียบล้วนๆนะครับโอ้โหจ่ายมาพลาดที่ให้ฟอร์แลนด์ครับ เมสซี่ให้โอเว่น โอเว่นเล่นกับเตยองครับแล้วจังหวะนี้เราจับโอเว่นไว้ก่อนนะครับโอ้โหแล้วหลุดมาโอเค ค่อนข้างแน่นนะครับเพราะว่าตรงกลางผมเลือกเป็น เบคเคนบาวเออร์นะครับเป็นสไตล์บิวอัพนะครับก็ให้เขาช่วยวิ่งทั้งซ้ายทั้งขวานะครับบอลหลุดมาทางไหนเขาก็จะวิ่งบีบแล้วก็ ส่วนกองหลังอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ ไล่บอลไม่ได้อะไรก็จะลงมาตรงกลางมาช่วยรับตรงกลางแทนนะครับมันก็ กลายเป็นตัวที่แบบตำแหน่งหายไปมันก็มีตัวมาทดแทนนะครับมันก็เลยแน่นนะครับ แล้ววิเอล่านะไม่ค่อยขึ้นบอลสูงด้วยนะครับแล้ววิเอล่าจะคอย ช่วยเกมรับได้ดีมากๆนะครับ จังหวะนี้จับบอลได้ครับจ่ายให้ที่คาฟูฮะ แล้วลูกากูขอบอลแล้วจังหวะนี้จะพลิกจ่ายให้กับกุลิตแล้ว <laughs> เลี้ยงไปครับยิงเองไม่ได้แล้วตอเลสได้ยิงครับโอ้โหเบาไปครับแล้วยังได้ฟรีคิกนะครับเราได้ฟาวแน่นอน ได้ฟาวหรือเปล่าใช่ครับเราได้ฟาวแล้ว ก็เป็น ฝั่งเราได้ฟาวนะครับจะใช้ใครดีนะ
Yeah, masterful control on free kicks.
ครับ โอ้โหโรนัลดินโญ่ไม่มีนะครับ ก็คงต้องใช้กุลิตแล้วแหละครับ มาครับลองดูครับกุลิตก็น่าจะยิงฟรีคิกดีเหมือนกันนะครับ มาปาดเบาๆนะครับโอ้โหสวยเลยจังหวะนี้น่าจะไม่เหลือครับแล้วกุลิตยิงเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยครับ1-0เลยฮะจากลูกฟรีคิกของกุลิตนะครับผม ก็เป็นกุลิตด้วยนะครับที่เรียกฟาวล์แล้วก็เป็นคนยิงเองนะครับโอ้โหคมเหมือนกันนะเนี่ย แต่ลูกมันไม่ค่อยโค้งน่ากลัวเหมือนพวกแบ็คแฮมพวกโรนัลดินโญ่นะครับแต่ก็ลูกมีน้ำหนักนะครับก็ยิงได้ดีนะครับผม1-0นะแล้วจังหวะนี้เอาโดนสวนกลับมาแล้วโอ้โหเกือบครับบิเคนบอลเออร์ตัดบอลได้แล้วจังหวะนี้เราจะได้สวนกลับนะครับแผนเราเป็นสไตล์สวนกลับจริงๆแผนเรามันจะเป็นสไตล์โยนบอลยาวนะครับแต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นบอลโยนอยู่แล้วนะครับเพราะผมคิดว่าสมมุตินะถ้าเราโยนไปแล้วเราทำประตูไม่ได้นะครับเราโดนสวนกลับเราก็มีโอกาสที่จะโดนเสียประตูเหมือนกันนะครับเอาจังหวะนี้โดนตัดบอลได้นะครับที่คิมิชนะครับจ่ายให้ที่โอเว่น one-two กับเมสซี่ครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหตัดบอลได้ครับฟอร์ลันยกมาให้โอเว่นโอ้โหข้ามหัวมาแล้วโอเว่นโขกเลยครับโอ้โห จังหวะนี้ต้องยอมครับลูกยกข้ามหัวของเขานี่คือแบบนะเป็นน่าจะเป็นลูกสูตรของเขานะครับก็ไม่เหมือนลูกโยนแบบว่าโยนยาวโยนไกลนะครับอันนี้เขาเรียกเป็นลูกสูตรนะครับผม ก็1-1นะครับเป็นลูกโหม่งของโอเว่นนะครับโอ้โห ก็ไม่มีใครยอมใครครับ ตามตีเสมอได้นะครับโอ้โหเขาแรงเยอะด้วยนะครับถ้าเขาแพ้เราน่าจะลดเยอะจังหวะนี้โอ้โหจะเลี้ยงไปเองครับเอาแล้วไม่ฟาวด้วยครับ ผมจะกด double touch นะครับแต่มันนะตอเลสมันไม่ค่อยติดนะครับ <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยพี่ทำไมไม่ใช้ตอเลสลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าตอเลสแอตมาดริดนะครับจะเข้าได้ดีกับแผนสไตล์ counter attack นะครับผมก็เลยเลือกเป็นตอเลสแอตมาดริดแล้วกันนะครับ มันวิ่งเร็วกว่าแล้วก็มันเข้าสไตล์กับโค้ชดีนะครับก็เลยเลือกเป็นแอตมาดริดมารีวิวนะครับผม จริงๆชอบของลิเวอร์พูลมากกว่านะครับแต่ก็เน้นตัวใช้งานนะครับ วันนี้วิล่าครับจ่ายให้กับลิโอเนลเมสซี่ฮะ คาฟูแมคโคเจสโกโลตัสนะครับโอ้โหมุกเดิมฮะมาแล้วจังหวะนี้แทงมาให้กับมาลดินี่ครับแล้วแทงมาให้ลูกากูน่าจะล้ำหน้านะครับโอ้โห โดนจับล้ำหน้าครับโอ้โหเสียดายเลยครับ ช้าไปนิดนึงนะครับโอ้โหเสียดายครับเสียดายจริงๆนะครับถ้าหลุดไปก็น่าจะติดเซฟเดกีอาร์นะครับ จังหวะนี้เราหลอกนะครับเราหลอกใช้ ตอนเลสวิ่งไปทางนู้นแล้วเอากุลิตมาดักทางนี้ครับเอ้ยลูกากูนะครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหแม่งช้ามากเลยนะครับแล้วได้ยิงครับโอ้โห อุตส่าห์หลอกมาได้นะครับแหม เสียดายครับยิงไม่เข้าไม่ตรงกรอบด้วยนะครับลูกากูตัวนี้ฟอร์ม A นะครับกำลังเถื่อนเลยนะครับ รอบที่แล้วเป็นวัยรุ่นปารีสนะครับรอบนี้น่าจะเป็น วัยรุ่นอะไรนะเบลเยียมนะครับ วัยรุ่นเบลเยียมฟอร์ม A ครับก็แข็งแกร่งคมแล้วก็เร็วใช้ได้นะครับ เอาจังหวะนี้จ่ายบอลพลาดกันเองครับโอ้โหแล้วเดยองจ่ายบอลเข้าให้เมสซี่แล้ว double touch มาครับโอ้โหเอาเสียฟาวโทษมาเนี่ยอย่าจาน no no ไม่จุดโทษป่าวะไม่น่าจะใช่นะครับ โอเคครับโอ้โหฟรีคิกจังหวะนี้ ระยะนี้ไม่ต่างจากจุดโทษเลยนะครับถ้าเป็นผมนี่คือแบบหายแน่นอนนะครับ เมสซี่ยิงครับโอ้โห ดวงดีนะครับเขายิงพลาดนะครับโอ้โหถ้าเป็นผมพูดจริงนะระยะนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับลากเบาๆอ่ะแค่ข้ามกำแพงไปมันก็เข้าแล้วนะครับเพราะมันใกล้มากนะครับ โดนย้อนมาให้ที่ลูกากูครับแต่ว่าโดนตอเลสเอาโอเว่นตัดบอลไปได้แล้ว จ่ายมาผิดครับแล้วจังหวะนี้ตอเลสหลุดเลยครับแล้วโอ้โหแล้วเลี้ยงเข้ามุมมาโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ย เดกอาครับ รู้สึกว่าเดกอาตัวนี้มันยืนปิดมุมดีนะครับมันออกมาแล้วก็กระเถิบปิดมุมนะครับเราจะได้ลูกสูตรอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะพลิกเอาแล้วโอ้โหเมสซี่ครับไม่แย่งบอลด้วยนะครับจังหวะนี้เราจะโดนสวนกลับเลยครับโอ้เควินเดอะบอยครับวิ่งกระชากลากเรือไปนะครับไม่มีใครมาครับผมใช้กองหลังบีบเลยครับโอ้โหเก๋เพราะมันไม่มีตัวที่เขาจะจ่ายได้นะครับเราบีบได้เลยแต่ถ้าเกิดมันมีตัวที่เขารอแบบจ่ายเสาสองอยู่นะครับห้ามบีบเด็ดขาดนะครับไม่งั้นเราหลุดแน่นอนนะครับ เมสซี่ครับแทงมาให้โอเว่นจะ one-two กับเดอะบอยหรือเปล่านะครับนั่นไงฟอร์รันนี่หว่านะครับนึกว่าเดอะบอยแล้วยังได้อยู่หรือเปล่าแล้วเมสซี่ได้ยิงโอ้โหชนเสาครับเฮ้ยเกือบแตกครับ เก็บบอลได้ครับโอ้โหเคลียร์ไปก่อนเลยครับ แล้วจังหวะนี้อ้าวเคลียร์ไม่พ้นนะครับ อาซียัสเอ้ยคาร์ลอสนะครับโอ้ขออภัยนะครับผิดอีกแล้วนะครับฟอร์รันได้ปั่นโค้งๆโอ้โหนึกว่าเข้าไปแล้วนะครับผ่านเสาไปนิดเดียวนะครับโอ้โห เกือบโดนครับตอนนี้ยัง1-1อยู่นะครับบอกเลยว่าเกมตึงมากๆนะครับ ต้องพูดเลยว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับ ส่วนเราก็ยังไม่เปลี่ยนตัวดีกว่านะครับผมคิดว่าตัวชุดนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ เพราะว่ากุลิตจะได้ช่วยเกมรับได้ด้วยนะครับโรนัลดินโญ่ช่วยเกมรับได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเจอกับแรงเยอะด้วยนะครับผมก็ประมาทไม่ได้จริงๆนะครับ โยนยาวมาให้ที่ลูกากูครับโอเคได้มงครับ แล้วเมสซี่ครับจ่ายสั้นๆให้กับกุลิตแล้วคืนมาให้เมสซี่แล้วแทงมาให้ลูกากูแล้วต่อเลสลงๆได้ยิงอีกครั้งโอ้โห มันไม่แรงนะครับ มันไม่มีหลักจริงๆนะครับผมก็ได้ทุ่มครับ จ่ายลูกากูเลยครับแล้วเก๋าพลิกยิงเลยพลิกมาโอ้โหโอเคพลิกสวยครับแล้วจะยิงโอ้โหแม่กองหลังเขายังมาพันแข้งพันขาได้นะครับ แล้วส่งเจซุสลงมาโยนให้กับฮาแลนด์เลยครับโอ้โหเปลี่ยนคู่หน้าใหม่เลยครับ ฮาแลนด์กับเจซุสครับลงมาใหม่แล้วจังหวะนี้กุลิตครับ one-two ตอเลสแล้วก็หลุดมาจังหวะนี้เอาแล้วโอ้โหโซแคมเบลโอ้โหโคตรแข็งนะครับเร็วด้วยนะฮะโอ้เกินไปนะครับบาลี่นะครับ ไอคอนของแมนซิตี้นะครับตัดบอลได้ครับจังหวะนี้เมสซี่จ่ายมาให้ที่ลูกากูครับแทงมาให้กับตอเลสครับเราไม่ยิงครับจ่ายมาเสาสองเรียบร้อยครับโอ้โหถ้าเรายิงเองไม่น่าจะเข้านะครับเขาดูท่าดีใจใส่เราไว้นะครับเจ็บแล้วจำนะครับนี่นะครับผมแล้วจังหวะนี้บอกเลยนะครับเหลืออีก กี่นาทีนะครับประมาณ20นาทีผมบอกเลยว่าเขาบุกเรายากแน่นอนนะครับเพราะว่า เกมรับของเราค่อนข้างที่จะโคตรแน่นนะครับพูดตรงๆนะมันแน่นมากนะครับ
Waiting for.
กุลิตฮะจ่ายมาให้กับเวล่าแล้วยกมาโอ้โหให้ตอเลสหลุดเลยครับจังหวะนี้ไม่ทันนะ เสียดายครับผมก็ลองใช้สูตรเขาบ้างนะครับยกแล้วข้ามหัวมาอย่างนี้นะครับแต่มันไม่ทันจริงตัวยกต้องเป็นตัวที่เปิดบอลดีนะครับเวล่าเปิดบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ บาลี่จ่ายมาให้ที่กับเดอะบอยครับโรนัลโดเราเปลี่ยนโรนัลโดลงมาด้วยนะครับ เดอะ ยองนะครับจ่ายมาให้กับฮาแลนด์ครับโอ้โหดีนะครับแคมเบลตัดบอลได้เราจะได้สวนอีกครั้งหนึ่งต่อลิสเบิร์นวันทูให้กับลูกากูครับจะพลิกโอ้โหพลิกไม่ได้นะครับ ลูกากูโดนเข้า2นะครับแล้วไปไม่ทันเลยเอาตัดบอลได้อีกครั้งหนึ่งเมสซี่แทงมาให้กับตอเลสครับโอ้โหแล้วเคลียร์ทิ้งออกมานะครับหมดเวลาครึ่งหลังเลยนะครับผม ก็2-1นะครับ บอกเลยว่าบุกกันยับมันจริงนะครับเขาเซฟเราเป็น4นะครับบอกเราเซฟ3เราโอกาสยิง7ครั้งตรงกรอบ5เขาโอกาสยิง6ครั้งตรงกรอบ3นะครับแล้วก็ พูดเลยว่าหลังเรามันแน่นนะครับประตูเขาก็เหนียวนะครับผมบอกเลยว่า ลูกากูนะครับตอนนี้ วัยรุ่นปารีสฟอร์มดีไปแล้วนะครับ ก็ต้องเงียบไปนะครับเดกาตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรเหนียวนะครับผมมีอยู่แต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรของคนอื่นเหนียวแต่ของตัวเองไม่เหนียวนะครับ ต้องพาไปสักยันหรือเปล่าใน5แถว6แถวนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู ranking กันนะครับว่าจะขึ้นมากี่แต้มนะครับ ก็15แต้มนะครับโอ้โหขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิป หน้าจะทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ